อันนี้ยูคาเนื้อเยื่อจ้า
ใช่ ไปเขาก็แพงกว่าคนอื่นอีก
แพงกว่า
ครับ
ต้นธรรมดาอันนี้จะ3 บาท ใช่ไหมคะพี่
ใช่ ใช่ครับ
ฝั่งนู้นจะเป็นแบบ ธรรมดา
เลือกตัวนู้นตัวนู้นก็เหมือนกัน
ผลิตประท่านเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดใส่สนใจยังสิได้เด้ล่ะ2 เดือนได้ขายเนาะพี่เนาะ
ผม
ดูหน้าเท่าแก่ก่อน
<laughs> ประมาณเดือนกว่าๆครับ
เดือนกว่าๆก็จะได้ขาย
ใช่ ใช่ครับ
เอาหนาจะของใช้น้ำก่อน อันนี้ลูกเขยยายเมื่อกี้ค่ะลูกเขยยาย
<laughs>
แล้วพี่ทำไม่ได้ทำงานอื่นใช่ไหม
พอเวลาช่วงแล้งผมก็ไป เหมาตัดไม้มั่ง
อ๋อ
ไปเดินซื้อไม้มั่งแล้วก็ตัดของตัวเองมั่ง
เออ พี่ดินมันเราซื้อเขาเหรอดินเอามาเพาะน่ะ
นะครับ
ดิน
ดินอะซื้อครับ
แล้วก็ผสมแกลบอีก
ใช่
กูเล่าให้ฟังหน่อยทำยังไงบ้างอะช่องได้นี่ลงช่องให้เด้อ
ผสมแกบ โอ้ลงเรียวอีกแล้ว
ค่ะ
กำลังฮิตเนาะเรียว <laughs> โอ้
เร็วมากเลย
โหมันก็ยากเลย
อยากแล้วเนาะว่าไม่ใช่ง่ายๆเนาะ
ครับ ครับ
เฮ็ดจังไดแน่ก็อ้าย
คันผู้บางคนเขาไอ้สมแกบเขาก็บ่ได้ตีดินผมใส่ เครื่องตัดหญ้าตีดิน
เครื่อง บอกให้มันล้วนให้มันซุย
ครับตี ครับให้คนปอกเขาง่ายๆเลยเขาจะได้มันบ่
อ๋อฝุ่นคนกรอกถุงมันหันดากให้อยู่เพิ่น
ครับเกะกะอันนั้นก็ไม่ยายคือกันนะ
อ้าวบ่
ใช่ไม่ยายเลย ผู้ ผู้เรียนมากอกประจำมันไปพุ่นแม่เฒ่าเพิ่นบ่ม่วนไปชัยภูมิ
อ๋อ
เลยบ่ได้กอก
บัดนี้ก็เอาใส่ถุง
ยาย ครับ
ต้นกล้าใหญ่ปานใดจั่งได้เอาลงถุง
เอาลงถุงนะนั่นน่ะประมาณนี้ครับ
ส่ำนี้พอเอาลงแล้วนะ
นั่นแหละ
มันสิบ่ตายบ่อ้าย
บ่ครับอันลงใหญ่กว่านี้ก็เฮ็ดยาก
ถ้ายากอีกบ่ติรากมันยาวเนาะ
แม่น แม่น
เออ
ตัวนี้ก็ประมาณคันอันนี้เราบ่ต้องคุมด้นมันคุมประมาณ อาทิตย์หนึ่งก็เราก็เปิดให้มันรับเลย
มาเด้อพี่น้องกำลังดังอ้ายวะ
<laughs>
มาลงคลิป
กำลังดัง
<laughs> อยากดัง อยากแก้บาดเจอเพิ่ง <laughs> ดังกว่านี้แหละเจ้าบ่ได้พักผ่อนแท้ว่าดิอะ
<laughs>
<laughs> เออเนาะแต่ว่ามันก็งามเนาะ
ครับโตบ่ใครคือผมก็บ่ได้ใส่ถุงให้เขาเพราะว่าเขากลัวเขาสิหาได้แต่ละบาทมันก็ยาก
อืม แม่นอยู่
คันบ่สมบูรณ์แรงครับบ่กล้าใส่ต้องเลี้ยงไว้ก่อนครับ
จ้ะ ปลูกแล้วก็ตายเนาะเออ
แม่นครับต้องเลี้ยงไว้ก่อน อ่อนเกินก็บ่ได้ แก่เกินก็บ่ได้ คันโตมันสิเขามันสิมีโตกลายพันธุ์มานำผมก็เลือกถิ้ม
บ่อ้าวมันกลายพันธุ์ก็มี
คัน มีอยู่
ออกขาวๆนั่นบ่
บ่ครับมันเป็นเขื่อน อิหยัง คือ เขื่อนดอกหยังดอกเหลืองๆไหม ดอกดินเขาเอาไปลอยพวงมาลัยไหม
อ๋อ
แต่อันนี้มันเลือกออกหมดแล้วมันบ่มีอยู่
อืม
ครับมัน
มื้อนี้เขามาเอาเท่าใดนะมื้อนี้
มื้อนี้ 15,000
10,500 เด้อพี่น้องเด้อ โอ๊ยแล้วยังมาจองมาอีกเป็นแสนพู้นน่ะโอ๊ย
ครับ
ตายแท้ล่ะเจ้าบ่ต้องไปเฮ็ดงานอื่นดอก โอ้ๆๆ แต่บ่แม่นเฮ็ดง่ายๆเด้อพี่น้องต้องใส่ใจได
ครับ ยามนี้ก็เสียละเก็บ
หน้าฝนก็สิยากแหน่ เออๆๆเอา
เขาเอาไปปลูกเขากั้นอย่างนี้นะสมมุติอบตเขาเก็บอันอิหยังค่า ยินเขาว่าค่าภาษีที่ดินว่างเปล่ามันแพง
เออนั่นแหละคนก็เลยต้องฟ้าวไปปลูก
ครับ ครับ คันว่าเอาไปปลูกเป็นป่ามันก็ลดส่วนลดหน่อยหนึ่งบ่ต้องเสียภาษีหลาย
จ้ะ จ้ะ ฝากติดตามแหน่เด้อจ้ะเด้อ อาชีพที่น่าสนใจอีกอาชีพหนึ่ง พิจารณาก่อนเด้อค่ะเด้อบ่แม่นเฮ็ดง่ายๆเดะเฮ็ดยากเติบอยู่ แต่ก็คุ้มค่าเนาะถ้าได้เนาะ
ครับ
ค่าอยู่
คันว่ายามนี้เดี๋ยวฝนมานี่เบี้ยจังซี่อะ เดี๋ยวก็แล่นปิดสังกะสีแล้ว
บ่
ครับ
มันสิแช่บ่ได้
บ่ได้ครับ คันต้นน้อยๆจังซี่คันว่าถูกฝนแล้วล่มเรียบร้อย
โอ๊ยพู้นแปลงไกลๆนี่แหละคือแปลงนี้กำลังเกิด
สังกะสีหมด
แปลงนี้ก็กำลังใหญ่ อันนี้พอเอาลงถุงแล้ว
ครับ
จ้าฝากติดตามด้วยเด้อค่ะเด
มันบ่มีผู้ก้อกดินให้
อ
มันเฮ็ดได้เทื่อละครึ่งมือเมื่อวานนี่
ขอบคุณที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวอีกนิดนึง
ครึ่งมือ
ยังก็อ้าย
มันฝนยามนี้มันเฮ็ดยากเดี๋ยว
เออ
ก็ฝนเดี๋ยวก็ฝน
หาคนมาเฮ็ดซอยยากจ้างคนมื้อเท่าใดบัด
ครับ ให้ครับอันนี้ให้เป็นร้อยแล้ว
100ถุงอะนะ
ครับ
100 ถุงจักบาท
ร้อย สอง
มื้อใดข้อยว่างก็สิมากรอกเด้อ100 ถุง 12 บาท
เฮ้ยคือบ่ บ่แม่นมวนเด้ปวดเอวนะ
<laughs>
เห็นยายมันโคเล่โคเล่ไปเทื่อละขา
เออบ่ว่าแล้ว ก็เอาล่ะแหมมื้อนี้ได้15,000แล้วเนาะมื้ออื่นอีก20,000น่ะเขามาจองไว้แล้วพี่น้อง
ว่าเทื่อจังสิได้ มันสิรอดให้บ่นั่นมีแต่
เออ รอดอยู่รอดอยู่
สองหล่อง
ให้มันหมานเด้ออ้ายเด้อ
ครับ ก็ต้องไปเฮ็ด